วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจัดประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดสมัยสามัญสมัยที่ สาม ครั้งที่ สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาธิตกฤตลักษณ์ประธานสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนางภาคินัยเฉลิมแสน ผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายระเบียบและเรื่องร้องทุกข์สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมสังเกตการณ์ในการประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
และร่างที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม พร้อมทั้งรายงานและบันทึกความเห็นยื่น
ภาตรวจรายงานการประชุม สภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประชุมวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด